คาถาเด็ด แก้ลูกดื้อ ลูกเกเร นำความทุกข์ใจมาให้พ่อแม่ หลวงพ่อท่านแนะ ให้ทำแบบนี้ พลิกชีวิต ดีได้ทั้งครอบครัว น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ มีคำสอนของหลวงพ่อจรัญที่ท่านเคยฝากไว้ ว่าลูกไม่ดี แก้ที่พ่อแม่ พ่อแม่ไม่ดี แก้ที่ลูก คุณผู้ฟังจะเห็นได้ว่า สถาบันครอบครัว เป็นสถาบันหลัก ซึ่งพ่อแม่ลูก นับเป็นสายใย แห่งความผูกพัน เชื่อมโยงกัน การพัฒนาสถาบันครอบครัวให้ดี จึงมีส่วนในการสร้างสังคม ให้สงบสุข ตามมาด้วยเช่นกันค่ะ และในทางตรงกันข้าม หากลูกเหลวไหล เป็นเด็กเกเร ผู้ที่แสนจะทุกข์ใจ ก็คือพ่อแม่ ดังที่หลวงพ่อจรัญ ท่านเคยเทศนา เป็นเรื่องราว ไว้เป็นตัวอย่าง พร้อมทั้งบอกวิธีแก้ไข จนเป็นที่มา ซึ่งทำให้หลายๆคนนำไปทดลองปฏิบัติกัน ซึ่งก็มีการบันทึกไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ มีชาวคริสต์คนหนึ่ง บ้านอยู่แถวลาดพร้าว อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี มีลูกชายคนเดียว สามีตาย เขาเป็นเศรษฐี อยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นเจ้าของที่ดิน ข้างคลองแสนแสบ เป็นของเขาทั้งนั้น ไปจรดลาดพร้าว หลายร้อยไร่ เมื่อสมัยก่อน ก็ขายได้หลายร้อยล้าน เป็นผู้มีเงินมาก ลูกชายเรียนหนังสือไม่เก่ง ส่งลูกไปเรียนเมืองนอก ไปต่อปริญญา ที่อเมริกา ลูกไม่เอาไหน ไปซื้อรถเก๋ง พาจิ๊กโก๋ ไปหาจิ๊กกี สามปี แล้วก็มีจดหมาย มาหลอกแม่อยู่เรื่อย ว่าเรียนใกล้จะสำเร็จ ก็มาขอเงินแม่ อีกหนึ่งแสน อีกห้าแสน แล้วในที่สุด เขาไม่รู้ จะไปหาที่พึ่งที่ไหน ก็ไปหาหมอดู หมอดูก็หลอก เอาเงินสะเดาะเคราะห์ ลูกถึงจะเรียนได้ แล้วก็ได้เงินสะเดาะเคราะห์ ไปหาหมอธรรม ก็ไม่สามารถจะทำให้ลูกเรียนสำเร็จได้ แต่พอดีมีคนที่สิงห์บุรีไปเป็นลูกจ้างบ้านนั้น เขาเป็นนายทุนให้ ก็พากันไปนครสวรรค์ กลับมา เขาก็เลยอยากให้อาตมาช่วย เขาก็พามาแวะ เลยแกล้งเพทุบาย ว่าปวดท้อง แวะเข้าวัดนี้หน่อย จะหาห้องน้ำ พอแวะเข้ามา แล้วนายทุนคนนี้ก็เข้าห้องน้ำด้วย คนนั้นก็มาบอกอาตมา ว่าหลวงพ่อช่วยที แต่อาตมาก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นคริสต์ บอกช่วยหน่อยเถอะ เขามีลูกชายคนเดียว ผมก็ขอยืมเงินเขาใช้เรื่อย เรานึกในใจ ก็ขอดูหน้าก่อน แล้วเขาก็พามา แล้วบอกให้ฟังว่า ลูกชายไปเรียนที่อเมริกา ไม่เอาไหนเลย พอรู้ว่าเขาเรียนไม่สำเร็จ ไปเที่ยว พานักศึกษาไทย ไปเสียหาย ฉันก็จะเป็นโรคประสาทแล้ว ท่านจะมีทางช่วยไหม ดูหน้าแล้ว ก็รู้ว่าลูกชาย ต้องสำเร็จปริญญาโท แล้วจะสำเร็จปริญญาเอกด้วย แต่ทำไมเรียนไม่สำเร็จ เดี๋ยวมีวิธีแก้ เพราะลักษณะบอกให้รู้ถึงลูกด้วย ว่าลูกชายต้องเรียนสำเร็จ แต่ทำไมเรียนไม่สำเร็จ อาตมาก็บอกไปว่า โยมไปสวดมนต์ สวดพุทธคุณ ห้าสิบสองจบ เพราะตอนนี้อายุห้าสิบเอ็ด เขาก็บอก ฉันสวดไม่ได้ ฉันเป็นคริสต์ พระบิดา พระบุตร พระจิตสวดได้ไหม ฉันก็เป็นคริสต์ ที่ชาวพุทธสวดมนต์ สวดไม่เป็น ไปเข้าวัด เข้าโบสถ์ ก็เข้าไปอย่างนั้น วันนี้ก็เจ้าไป เขาไม่ยอมรับ ก็อยู่อีก สี่ถึงห้า เดือน อาตมาจำหน้าได้ ทีนี้ไม่มีคนพามา เขาก็มาเอง สามคน บอกว่า ฉันยอมจำนน บอกเอาอย่างนี้โยม ไปซื้อหนังสือสวดมนต์ มาสักเล่ม ฉันไม่อยากให้หนังสือสวดมนต์ มีในบ้านฉัน ท่านช่วยเขียนให้หน่อย อาตมาก็เขียน พอตอนหลังขี้เกียจเขียน ต้องพิมพ์เป็นใบ นี่พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พาหุงมหากา ฉันไม่นับถือพระ ฉันสวดได้หรือ ที่นอนนั่นแหละ สวดไปก่อน อาตมาหาอุบายเลย ก็สวดพาหุงมหากา ฉันท่องไม่ได้ อ่านตามตัว แล้วฉันจะรู้ได้อย่างไร ว่าอายุห้าสิบเอ็ด สวดห้าสิบสอง ใช้ก้านไม้ขีดทิ้งเขาสิ ทำไปก่อน เขาเลยมั่นใจ คิดว่าจะทำได้ บอกว่า โยมสวดมนต์เสร็จแล้ว แผ่เมตตาให้ลูก อย่าด่าลูกนะ อย่าแช่งลูก ให้ลูกมีความสุข ความเจริญ และให้ลูกตั้งใจ เรียนหนังสือให้สำเร็จ พอสวดได้สามเดือน ท่องได้หมดเลย หนักเข้า ไม่ต้องใช้ไม้ขีดแล้ว จึงเกิดอานิสงส์สองประการ ดังนี้ หนึ่ง โรคประสาทหาย กินได้นอนหลับ ชื่นอกชื่นใจ นอนหลับ เมื่อนอนหลับก็ดีใจ เริ่มแผ่ส่วนกุศลให้ลูก แล้วบอกกุศลของแม่ จะถึงตอนไหน รู้กันตอนนี้ เพราะลูกนี้เฟ้อ ในการขอเงินแม่เรื่อย ไม่รู้จัก บุญกุศลของแม่ แต่ประการใด วันนั้น บุญกุศลของแม่ ถึงประมาณหกเดือน หลังสวดมนต์ อาตมาจดไว้ วันนั้น พอดีลูกชาย พาพวกนักศึกษาไทย ที่ส่งด้วยทุนของตัวเอง ไปเที่ยวขับรถ ไปชนเสาไฟฟ้า เพื่อนอยู่ข้างหลัง กระเด็นออกจากรถหมด ไม่ตาย ไม่เป็นอะไรเลย แต่เจ้าตัวต้องไปอัดก๊อปปี้กับเสาไฟฟ้า เสาล้ม ต้องเสียเงินหลายแสน พวงมาลัยอัดหน้าอก ไปโคม่าอยู่โรงพยาบาล ไม่รู้สึกตัวแล้ว พอดีมีลูกพี่อยู่คนหนึ่ง เป็นแพทย์อยู่ที่อเมริกา บอกว่าไม่รอดแน่ วันนั้นผ่านไป รุ่งขึ้นลืมตา พอรอดมาแล้ว ปวดเมื่อยจะตาย น้ำตาร่วง คิดถึงแม่ นี่คนเราพอมีทุกข์ คิดถึงแม่ มันเฟ้อไปในสังคม มันจะไม่คิดถึง แม้บางคน อายุแปดสิบปี แก่จะตาย เวลาใกล้ตาย ร้องคิดถึงแม่ ร้องแม่จ๋า แม้กระทั่งแม่ตายไปแล้ว อย่างนี้แน่นอน มันทุกข์หนัก บอกปวดเมื่อย ทั้งสรรพางกาย คุณแม่จ๋า รำพึงรำพัน คิดถึงแม่ สอง ลูกคิดถึงแม่ ถ้าแม่ทราบว่า หนูไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว แม่จะเสียใจแค่ไหน แม่ทราบเข้าก็ดีอกดีใจ มาวัดเลย เลี้ยงเพลพระ พระสวดธรรมจักรให้หนึ่งจบ ในที่สุด พอลูกชายกลับจากอเมริกา พาลูกชายมาวัดเลย อาตมาให้พระบูชาไปหนึ่งองค์ แม่ก็เล่าเรื่องให้ลูกฟัง เพราะเหตุนี้ ลูกเลยสวดมนต์ภาวนา แล้วไปเข้าวัดไทย ไปนั่งวิปัสสนาที่เมืองนอก เจ้าคุณเทพโสพล ปัจจุบัน พระธรรม ราชานุวัตร หรือหลวงเตี่ย ปัจจุบัน จำพรรษาอยู่วัดโพ ท่าเตียนกรุงเทพ รู้จักแต่ไม่รู้เรื่องวัดอัมพวัน รู้ว่านี่มันนักกรรมฐาน ปริญญาเอก เดี๋ยวนี้ไม่ยอมกลับบ้าน แม่บอกหลวงพ่อ ให้ฉันสวดมนต์อะไร ให้ลูกกลับประเทศไทย ไม่มีกลับ เรารู้แล้วไม่กลับแน่ อันนี้เป็นผลแน่นอน ขอฝากไว้ ว่าเด็ก หรือใครก็ตาม ต้องประสบทุกข์ ให้เงินมันเฟ้อไป ไม่คิดถึงแม่ ต้องประสบทุกข์ จึงจะเห็นตัวธรรมะ เห็นอกเห็นใจเลยเชียว เขามาเล่าให้อาตมาฟัง บอกหลวงพ่อครับ ผมไม่คิดถึงแม่เลย สี่ห้าปีที่อยู่อเมริกา แต่ก็คิดถึงแม่ ว่าอยู่กับแม่ ป้อนข้าวให้ พัดวีให้ คิดได้อย่างนี้ กลับเลย แม่ก็เล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อนี่ ช่วยเอาไว้ เขาเลื่อมใส อาตมาบอกว่า ถ้าเชื่อ ไปตัดผมมาเดี๋ยวนี้ เพราะผมยาวประบ่า เลยตัดผมที่สิงห์บุรี เจ้าคนนี้บอกว่า แหม หลวงพ่อองค์นี้ ผลาญเงินแม่ไปหลายล้านบาท นี่เห็นได้ชัดมาก ดังที่กล่าวมาแล้ว อาตมาก็ตั้งตำรา คนไหนเคราะห์ร้าย ก็ให้ไปสวดพุทธคุณ ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่ เป็นธรรมทาน วันนี้ทางเราได้นำเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง ก็ถือว่าเราได้ร่วมสร้างบุญกันแล้ว ขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังที่บังเกิดจิตศรัทธาในการฟังเรื่องราวในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ทางเราขอให้ท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ